สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ การแนะนำวิธีการปฏิบัติขับร้องเพลงไทยในวันนี้นะครับ จะขอนำเสนอในบทเพลงขอมทรงเครื่อง 3 ชั้นนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็น 3 ชั้นในเที่ยวกลับนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ โน้ตเพลงนะครับ ขอมทรงเครื่อง 3 ชั้นเที่ยวกลับแชร์มาแล้วนะครับ3ชั้นเที่ยวกลับเนื้อเพลงมีอยู่ว่า จะแต่งกายให้เหมือนคนไทยเล็ดลอดดอดไปสมถวิลลี้ลับเหมือนกับกูดำดินคงจะได้เสร็จสิ้นดังจินดานะครับ เอาล่ะ มาเข้าทำนองกันเลยนะครับ เสียงเร ดนตรีจะส่งมา น้อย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  เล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 เขาจะส่งตรงนี้ครับ เราก็จะร้องเอื้อนมาเลยก็ได้เอื้อนเท่า หรือ ไม่เอื้อนก็ได้ก็เงียบดนตรีเขาก็จะส่งอยู่แล้วล่ะไม่มีปัญหา เราก็ขึ้นตรงนี้เลย นะครับเอาเป็นว่าขึ้นตรงนี้เลยแล้วกัน จะแต่ง กาย ลมแรกเป็นอย่างนี้ นะครับ ต่อไปลมที่สอง หายใจอีกหนึ่งครั้ง ให้ เหมือน อันนี้คือหมดไปแล้วหนึ่งนะครับสองบรรทัดเท่ากับหนึ่งนะครับครับในสามชั้น อีกหนึ่งครั้ง จะแต่ง กาย ให้เหมือน หายใจ หายใจอีกหนึ่งครั้ง คนไทย จบ สองหน้าทับแล้วนะครับ ครูไม่ทวนเดี๋ยวมาทวนทีเดียวนะครับจะได้ไม่เสียเวลา ไปบรรทัดที่5เล็ดลอด หนึ่งลมนะครับต่อไป ดอดไป หมดแค่นี้ ต่อไปเลยนะครับ หายใจ สมถวิล จบสามหน้าทับ นะหกบรรทัดละต่อไปขึ้นบรรทัดที่7ขึ้นตรงนี้นะครับอันนี้เป็นหางของคำนี้ ครูไปเลยนะ ลี้ลับ เหมือน กับ ต่อไปที่8 หายใจ กูดำ ดิน หายใจ คง จะได้ หมดลมหายใจตรงนี้ หมดลมหายใจไม่ใช่ตายนะหมดเหมือนหมายถึงว่า สิ้นสุดลมหายใจ เอาใหม่นะ คง จะได้ ก็คือไม่ใช่แค่ใหม่นี้ เสร็จ สิ้น ครับและสุดท้าย ดังจินดา จบ นะครับทบทวนใหม่อีกหนึ่งครั้ง จะแต่ง กาย ให้ เหมือน นะ ขอโทษ เดี๋ยวนะ อยู่ห้องนี้เอาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ขอบรรทัดที่สี่อีกรอบหนึ่งครับ คน ไทย เล็ด ลอด ดอดไป สมถวิล ลี้ลับ เหมือน กับ กูดำดิน คงจะได้ เสร็จ สิ้น ดังจินดา จบนะครับสำหรับ สามชั้นเที่ยวกลับนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ